สวัสดีค่ะ Get ready with me ไม่ได้ทำนานมาแล้วนะคะ แล้ววันนี้จะมานำเสนอการแต่งหน้าที่ใช้เครื่องสำอางน้อยชิ้น ติดทน แล้วก็เป็นโทนพีชส้มที่เหมาะกับหน้าสปริงแบบนี้เลยค่ะ ไม่พูดยาวมาเริ่มกันเลยดีกว่า ใช้ primer ตัวนี้ค่ะของ Laura Mercier นะคะ primer ที่เหมาะสำหรับ คนเป็นสิวผิวแพ้ง่าย นะคะ ใช้ได้ บอกเลยว่าไม่แพ้ให้ความชุ่มชื่น พอเหมาะพอดีนะคะ พัสดุมาค่ะ ก็ต้องไปรับกล่องพัสดุ <laughs> โอ้โห แต่ว่าพัสดุมาทีไรนะหมาโบก็จะเห่าแบบรัวๆไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ คือเห่าแบบสุดยอดมาก รองพื้นที่ใช้ในวันนี้นะคะ เป็นของ Covermark ค่ะ รุ่น Essence Foundation นะคะ ตัวนี้เนี่ย เขามี2เนื้อ คือเนื้อ Liquid นะคะ ซึ่งเดี๋ยวโบจะขึ้นรูปไว้ให้ดู แล้ววันนี้โบจะใช้เป็นเนื้อ Essence เพราะว่าช่วงสปริงเนี่ย บางวันแดด บางวันไม่มีแดด อย่างเช่นวันนี้ไม่มีแดดนะคะ เขาก็จะเหมาะกับอากาศที่แห้งหน่อยนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ย ชอบมาก คือใช้แล้วแบบเกลี่ยง่าย ชุ่มชื่น ติดทน เขาแบบอัดมาเต็มมาก 30 มิลลิลิตร คือ 30 กรัม คือเต็มนี่เลย ชอบ แล้วเวลาใช้นะคะ ก็ง่ายมาก แค่แตะ ไม้พายไปที่รองพื้น เสร็จแล้วก็ตามนั้นเลยนะคะ เกลี่ยไป สีที่ใช้คือ YN20 นะคะ พอดีเป๊ะ บางคนถามว่าโบใช้ Max NC เท่าไหร่ NC 35 นะคะ กำลังเป๊ะเลย แล้วก็ที่คอด้วย ใช้นิ้วเกลี่ยอย่างง่าย ไม่ต้องมีพิธีรีตองใดๆเลยนะคะ ในวิดีโอตอนแรกอาจจะเหมือน เอ๊ะ สีมันขาวไปหรือเปล่า แต่ รอนิดนึงนะคะ เขาจะเซ็ตตัว ตรงใต้ตานะคะ ก็ลงไปให้เรียบร้อย ที่จริง primer ที่อำพรางรูขุมขนน่ะ แทบจะไม่ต้องใช้เลยด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาปกปิด พวกรูขุมขนกว้างได้ดี บริเวณตรงร่องจมูกตรงนี้อะไรอย่างนี้ก็ช่วยได้นะคะ ช่วยได้ดีเลย ลงแป้งกันเลยดีกว่า ใช้แป้งฝุ่นของ Chanel นะคะ คือเป็นตัวที่ชอบอยู่แล้วในคลิปนี้บอกเลยชอบทุกตัว แล้วก็ ใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ลงแป้งฝุ่นให้เรียบร้อย ช่วงนี้ถ้านอนอิ่มก็คือปัญหาแพนด้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่ <laughs> แต่ช่วงก่อนหน้านี้แพนด้าหนักมากค่ะ หนักมากจริงๆแบบ หนักจนแบบว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้ว ฉันต้องนอนก่อน 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ก่อนๆเนี่ยนอนแบบ 5 ทุ่มตีหนึ่งติดซีรีส์ไง <laughs> ก็เลยโอ้โหทำร้ายตัวเองมากไปหน่อยนิดนึงนะ contour ใช้ของ Becca นะคะ สี Capri Coast แล้วก็แปรงของ Real Technique ลงไปเลยกรอบหน้านะจ๊ะ ข้างจมูกนี้ต้องเบาๆหน่อยนิดนึง Blush On นะคะของ Becca เหมือนกันใช้รุ่น Mineral Blush นะคะ สี Songbird เป็นสีโทนส้มอมน้ำตาลที่ชอบมาก มากๆเลย แล้วก็ ตัวนี้ที่จริงเคยเป็นแปรง blush หรือปาดแป้ง จำไม่ได้อาจจะเป็นแปรงปาดแป้ง แต่เราก็เอามาใช้ blush on เพราะว่า ให้ลุคที่ flawless เขียนคิ้วใช้ของ Dior นะคะ ตัวนี้เป็นสี 002 ค่ะ Dark Brown เขาชื่อรุ่นว่า Dior Show Brow Styler นะ เป็นแบบหมุนๆ หัวแหลมนะคะ ติดทนนานมาก เราจะเขียนโครงให้เขาก่อนแล้วกันเนาะ ก็จะเริ่มจากช่วง ท้องคิ้วนะคะ แล้วก็ข้างบน ง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียว แล้วก็เติมค่ะ เขียนตรงหัวคิ้วให้ได้เส้นที่ดู ธรรมชาติที่สุดนะคะ แล้วก็ปัด ช่วงนี้เขาจะฮิตหัวคิ้วที่แบบตั้งๆหน่อยนะคะ เขาเรียกว่า คิ้วแบบ สิงโตหรืออะไรสักอย่างแหละ ต่อด้วยมาสคาร่าคิ้วของ Benefit นะคะ Gimme Brow เบอร์ 5 จะเป็นสีสำหรับคนที่ผมดำหรือว่าน้ำตาลเข้ม เบอร์ 5 ตอนแรกนะ ที่ตอนที่แบบไปเคาน์เตอร์ คิดว่า เป็นสีที่โอ้โหเข้มเกินไป แต่ว่าเอาไปไปมามาใช้แล้วก็ชอบนะคะสีนี้ ให้ลุคที่ดูเป็นธรรมชาติมาก แต่งตาวันนี้ง่ายมากบอกเลย ตัวแรกที่เราจำเป็นที่สุดคือ Eye Primer นะคะ ของ Urban Decay Eyeshadow Potion Anti Aging ค่ะ อย่าแต้มเยอะนะคะ มีครั้งหนึ่งแบบ มือหนักไปหน่อย แต้มซะแบบโอ้โห เยิ้มไปเลยอะ ลง Eyeshadow ก็ยังเยิ้ม เพราะว่าลง Eye Primer เกินเหตุเกินเบอร์ไปนิดนึง พาเลตที่จะใช้วันนี้นะคะ คือของนา พาเลต Sarah Moon นะคะ แต่ว่ามันเป็นโทนสีที่ทุกคนก็มีกันอยู่แล้วนะ คือดูสิ สีขาวไข่ สีน้ำตาลทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ จะลงสีขาวไข่บริเวณท้องคิ้ว มันจะไม่ค่อยเห็นอะไรหรอก แต่ว่าคิ้วของเราจะแบบดูโดดเด่นขึ้นมานิดนึง จากนั้นด้วยความคุมโทนของ เราจะใช้ blush on นะคะ แต้มไปที่ บริเวณเปลือกตาจนไปถึงรอยพับตาเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ย ชอบเนื้อ blush on Becca มาก มากถึงมากที่สุด แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเป็นสีเข้มเนาะ ที่โบใช้อ่ะก็มีแค่2สีที่ใช้บ่อยจริงๆ คือสี Songbird แล้วก็ สี Flower Child นะคะ อยากจะเพิ่มสีน้ำตาลขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ เป็นน้ำตาลแมตต์ เดี๋ยวขอลง ขอบตา ล่างแล้วก็ตรงบริเวณหางตา ของขอบตาบนนิดนึงนะคะ เข้าไป คือเอาจริงๆไม่อยากจะ ใช้อายไลเนอร์เลยนะวันนี้ แต่ว่า เตรียมมาแล้วแหละ อายไลเนอร์ ลากให้เป็นเส้นนะคะ อายไลเนอร์ของนานะคะ ที่โบจะใช้ในวันนี้คือรุ่น Larger Than Life Long Wear Eyeliner สีดำนะคะ ซึ่งเขามากับ Eyeshadow Palette ตัวนี้แหละ <laughs> ปิดแล้วเปิดยากจริงๆ เล็บจะหลุดปะเนี่ย โอ๊ย โอเค เปิดได้ละ สีดำเข้มมาก แต่ก็ติดทนสุดๆ บอกเลย ถ้าจะลง liner แล้วไปเล่นน้ำสงกรานต์ก็ได้เลยนะตัวเนี้ย ขอเลยไปตรงบริเวณหางตานิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใช้แปรง blend ลงแปรงที่ ทาอายแชโดว์สีน้ำตาลเมื่อกี้นะคะ blend เขานิดนึง พวก liner แบบดินสออ่ะจะต้อง blend ตลอดเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเยิ้ม แต่ตัวนี้นะไม่เยิ้มหรอก ตัวอื่นนะไม่แน่ ดัดขนตาปัดมาสคาร่าค่ะ มาสคาร่าของ Dior Show นะคะ ตัวนี้เขาไม่เยิ้มระหว่างวันนะคะ คือมาสคาร่า high-end นะไม่ใช่ว่าทุกยี่ห้อจะดีนะบอกเลย ลองมาเยอะเหมือนกัน แล้วของ Dior เนี่ยคือชอบตรงที่ถึงเขาไม่ได้บอกว่ากันน้ำกันเหงื่ออะไรก็ตาม แต่ เขาติดทนนานมาก แล้วกันน้ำกันเหงื่อด้วย ลิปสติกนะเตรียมไว้นะคะ เป็นโทนพีชส้ม nude nude peach peach อธิบายไม่ถูก เดี๋ยวจะลงของ Dior ไปก่อนนะคะ ของ Dior ชื่อว่า Dior Addict Lacquer Stick นะคะ เบอร์ 524 Colorista ใช้สีแม็กชิลีนะคะ ทาข้างใน ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามชมหวังว่าจะชอบลุคแบบนี้กันนะคะ แล้วก็เอาไปเป็น inspire ได้ในช่วงนี้ อากาศกำลังดีเลยค่ะที่เยอรมันนะคะ สามารถที่จะแต่งโทนส้ม โทนพีช หรืออาจจะใช้สีสันมากกว่าโบก็ได้นะคะ การแต่งหน้าเป็นเรื่องสนุกค่ะ คือแต่งยังไงก็ได้แล้วแต่ความแบบพอใจของเราแล้วเรามั่นใจ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอคราวหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ